แต่ละคันนะรีวิวช่วงนี้ก็เจอแต่รถโดดๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ Ford Everest ดุพอไหมพี่นะวิ่งไปไม่ถึง สามหมื่น วิ่งไป สองหมื่น กิโลถูกลงนะราคาหายไปเกือบ สี่แสนพี่นะกับนี่เลยครับดูรถสวยๆอยู่ตรงหน้านี้นะครับ Ford Everest ครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ Turbo Sport พี่นะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ ไม่ สองหมื่น โลนะครับ แต่วันนี้ครับราคาหายไปเกือบ สี่แสน ก่อนที่จะไปฟังราคาโปรโมชั่นพาดูสภาพรอบคันนะครับนะ ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยเหมือนได้ป้ายแดงพี่เนียบๆนะชุดแต่งครบครับล้อแม็กสีดำจากศูนย์มีบันไดข้าง ครอบ Kevlar นะครอบประตูมีคิ้วกันสาดมาให้นะ โอ้ต้องบอกว่าสวยมากๆดูที่ด้านท้ายนิดนึงครับนะ ครอบไฟนะครอบ Kevlar มาให้แล้วเรียบร้อยนะชุดแต่งครับสเกิร์ตเป็นแบบท่อสี่ท่อนะจริงๆท่อหลอกนะพี่เป็นชุดแต่งนะนี่ครับกดปลดล็อก นะอันนี้กดล็อกนะกดปลดล็อกนี่เลยไฟเอเวอเรสต์ขึ้น สวยๆครับเป็นประตูแบบไฟฟ้านะ ฝาท้ายนะเดี๋ยวลองกดเปิดผ่านรีโมทดูพี่นี่เลยครับ นะ สวยๆนะครับผมนะ ด้านหลังก็ตามสไตล์ของ พี พี วี นะพี่นะช่วงนี้ก็จะแคบนิดนึงนะแต่ถ้าอยากเก็บสัมภาระก็นี่ครับดึงเบาะลงไป นี่ครับข้อดีของ Everest นะครับผมก็นี่เลย การพับเบาะของเขานะจะเป็นระนาบเดียวกันนะผมถ้าเป็น Fortuner ก็จะห้อยข้างนะก็จะรู้สึกว่ามันเอ๊ะ มันเกะกะไปหรือเปล่านะแต่ Everest นี่คือระนาบเรียบไปเลยนะพี่นะ ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันสักหน่อยครับว่าจะเนียบขนาดไหนไปกันเลยครับ ดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังตอนที่สองครับก็เบาะหนังครับสีดำนะค่อนข้างจะพรีเมียมนะ สวยๆนะครับมีตรงกลางนะครับมีที่ รองแขนที่พักแขนมาให้นี่มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับผม สวยๆเลยนะนี่ครับด้านหลังนะมีสามารถปรับแอร์ได้ นะปรับแอร์ได้มีอ่า power outlet นะให้เสียบ ตัวหัวเสียบแล้วก็เชื่อมต่อสายชาร์จได้นะครับผมแต่จะไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี Type A มาให้เหมือนตัวท็อปนะ อ่าวิธีเข้า ด้านหลังนะครับก็นี่เลยกดตรงนี้เลื่อนมาครับ แล้วก็พับด้านข้าง คนก็เข้าไปฝั่งนู้นก็พับได้เหมือนกันครับนะอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยครับมีแอร์นะแอร์แยกด้านหลัง นะครับผมตรงนี้ก็มีทั้งตอนที่สองตอนที่สามรับรองว่าไม่ร้อนนะเย็น สบายสบายอ่ะไปดูด้านหน้าครับว่าด้านหน้าจะมีอะไรกันบ้างครับไป ดูที่ด้านหน้ากันบ้างครับต้องบอกว่าสภาพยังใหม่กิ๊บเลยนะพี่นะบอกว่าฝุ่นแทบไม่มีเลยคันนี้นะเบาะหนังสีดำ สวยๆครับให้ความหรูหราพรีเมียมนะคอนโซลหนังสีดำนะครับตัดกับสีเงินโครเมียมให้ความแบบดูดีมีระดับครับนะเกียร์ออโต้พี่ตัวนี้มันตัวขับสองนะแต่ไม่มีขับสี่นะครับผมอ่ะลองกด push start ดู ดูเลขไมล์กันสักหน่อยครับนะนี่เลยครับกล้องเห็นไหม เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่อ่ะเดี๋ยวกล้องไมล์ใกล้กัน สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลพี่นะวิ่งไปแค่ สองหมื่น ต้องบอกว่าสภาพยังเนียบอยู่เลยครับพวงมาลัยครับเป็นแบบ multifunction ครับ กดเสียงเพิ่มเสียงรับสายได้นะครับผมอ่ะเราดูกล้องหลังกันสักหน่อยครับ กล้องหลังปรับได้นะพี่นะอันนี้เป็นมุมมุมกว้างอันนี้เป็นมุมใกล้นะครับผมสามารถดูใกล้ๆว่าเอ้ยใกล้ชนแล้วนะนะปรับตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะด้านหน้าครับนี่เลย ติดกล้องข้างหน้ามาให้แล้วด้วยนะ อันนี้เป็นกระจกหลักที่มาจากรถครับตัวนี้เป็นกระจกที่เจ้าของเดิมนะติดมาให้เป็นแบบกระจกเป็นกล้องนะนี่เลยถ้าเราจะใช้งานก็ เสียบตัวนี้เห็นไหม เสียบตัวนี้เข้าไปตรงปุ่ม power outlet นะครับผมก็มี power outlet ให้ครับหนึ่งจุด นะครับผมนะแล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี หนึ่งจุดสองจุดตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับภายในหรูหราครับคันนี้ใหม่ต้องบอกว่าใหม่มากๆไปดูห้องเครื่องครับห้องเครื่องคันนี้จะเป็นไงบ้าง มาชมห้อง นะนี่เลยเปิดขึ้นมาเป็นแบบสปริงโชคนะไม่ต้องมีไม้ค้ำคานยันนะครับผมนี่เลยห้องเครื่องสภาพใหม่ๆได้คันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงครับผมรับประกันเลยนี่ครับดูน็อตฝากระโปรงนะ น็อตฝากระโปรงไม่มีการไขนะครับผมหมุดทุกจุดนะฮะอยู่เดิมสีเดิมพี่ไม่มีการเก็บสีมาไม่มีประวัติชนมา จมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไหมผมไม่เอามาขายแน่นอนครับคันนี้รับประกันศูนย์ให้ด้วยเต็มเต็มเกือบสามปีพี่นะ นะสภาพโดยรวมนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในชุดแต่งนะรถสีขาวตัดกับชุดแต่งสีดำโคตรสวยครับย้ำอีกครั้งครับนี่คือ Ford Everest ครับ สองจุดศูนย์ ไทเทเนียมนะเป็นตัวสปอร์ตพี่ออกห้างมือหนึ่งครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนี่คือราคาออกห้างวันนี้รถวิ่งไปแค่ สองหมื่น ผมขายถูกกับมือหนึ่งเกือบ สี่แสน พี่ราคาพิเศษวันนี้นะฟังเลยดีพี่เหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่ดีฟรีดาวครับงวดผ่อนแค่ หมื่นแปดพัน นะออกรถกับผมไม่ต้องใช้เงินสักบาทพี่สนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับเลือกรถสวยราคาถูกใจต้องผมทศกรุงไทยออโต้ลีสวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ